ไหมคะที่เราโน้มไว้นะคะ เขาก็จะแตกยอดขึ้นมาใหม่นะคะ ซึ่งยอดตรงนี้ เขาก็จะไม่สูงนะคะเพราะ เราทำได้ป๊อบปี้วิถีชนบท สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะคลิปนี้นะคะ เราก็เข้ามาอยู่ในสวน อีกเหมือนเดิมนะคะ ก็พอดีว่ามีเพื่อนๆนะคะคอมเมนต์เข้ามาบอกเราว่าช่วยไปอัปเดตต้นสตอที่โน้มกิ่งไว้ให้ดูหน่อยนะคะว่าเขามีพัฒนาการไปถึงไหนแล้วนะคะ นี่เราก็จะพาเพื่อนๆเข้ามาชมนะคะ ไปตามไปชมกันเลยค่ะ นี่นะคะคือต้นสตอที่เราทำการโน้มกิ่งไว้นะคะ ที่เราโน้มลำต้นไว้นะคะ อันนี้เราก็รดน้ำด้วยนะคะ ไหมคะที่เราโน้มไว้นะคะ เขาก็จะแตกยอดขึ้นมาใหม่นะคะ ซึ่งยอดตรงนี้ เขาก็จะไม่สูงนะคะ เพราะว่าเขาเป็นกิ่งเนาะเขาไม่ได้เป็นลำต้นนะคะ เวลาที่เขาติดลูกเขาก็จะไม่สูง แต่ถ้าเราปล่อยให้เป็น กิ่งของเป็นลำต้นของเขาให้ปล่อยชะลูดขึ้นไป เขาก็จะเป็นต้นที่สูงมากเลยนะคะ สูงมากโอบใหญ่นะคะ จากที่เราเห็นมานะคะเขาก็ต้นสูงเท่า โอ้สูงมากกว่าต้นประดู่ต้นนี้อีกนะคะ ที่เราเห็นอยู่ที่จังหวัดระยองนะคะ จนแบบว่า ลำต้นที่ขึ้นไปเก็บลูกจะต้องใช้แบบ ใช้ทอยนะคะ ตอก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 ตามลำต้นขึ้นไปเพื่อไปเก็บฝักของเขานะคะ เวลาที่เขาติดลูกนะคะ เนี่ยค่ะ เขาจะเป็นประมาณนี้นะคะเพื่อนๆส่วน ต้นของเขาที่เรามัดไว้นี่ อันนี้คือช่วงที่ลมแรงๆนะคะ ลมพัดมากิ่งไม้อะค่ะ หักมาทับนะคะทำให้กิ่งปลายของเขา หักนะคะ ก็เลยทำให้มีการเสียหายไปเลยนะคะ ก็จะเหลือแต่ตอนนี้ณปัจจุบันนี้นะคะ ก็เหลือแต่ยอดที่แตกใหม่นะคะ แต่เขาก็ไม่ตายนะคะ ก็มีความงามสมบูรณ์ดีนะคะ แต่ทีนี้ในต้นนี้นะคะ เขาจะมีอยู่3ยอดใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะเอาออกยอดหนึ่งให้เขาเหลือแค่2ยอดพอเนาะ เพราะว่ามันจะเยอะเกินไปเนาะ จะแย่งอาหารกัน แล้วตรงที่เราเอามาปลูกเนี่ยอยู่ข้างกอไผ่ด้วย นะคะ การปลูก ต้นไม้พวกนี้มันก็จะ เลยเป็นการแบบยืดๆแข่งกันนิดนึงเนาะ ค่ะ ส่วนการอัปเดตนะคะ ต้นสตอที่โน้มลำต้น ก็ มีแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าหากเพื่อนๆมีคำถามอะไรหรืออยากดูคลิปอะไรนะคะ อยากให้เราพาไปดู อะไรพืชชนิดไหนก็คอมเมนต์เข้ามาบอกเราได้เลยนะคะ หรือถ้าหากเพื่อนๆมีคำแนะนำเราก็พร้อมจะรับคำแนะนำจากเพื่อนๆนะคะ เพื่อนำมาพัฒนาปรับปรุงสวนของเรานะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะขอลาเพื่อนๆไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ เราทำได้